I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเค ก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าป้อนนะฮะ ก็โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องป่าบอล PG นะทุกคน ก็วันนี้มาอยู่กันในเกมซอมบี้นะครับผมมา ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะเจ็บคอนะครับ ซื้อเบส10ไปเลย750นะครับ ไปกันเลย ใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ อ่ะโอเค ซอมบี้ซอมบี้ เหมือนกูมาสวดมนต์อะไรสักอย่างเลยนะวัยรุ่น เกินไป ซ้อนไปดิ โอ้โห ยังไม่ใช่นะฮะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะ เจ็บคอนะ โอเค คูณไปดิ11นะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค บิ๊กวินดอกนี้สวยงามครับผม อ่ะ กดหยุดไปเลยนะฮะ771นะครับผม โอเค โอ้โห อะไรกับเนี่ย อ่ะ โอเค เป็นวายนะครับ สวยอยู่นะวัยรุ่นนะ เออ อย่างนี้ต้องจัดแบบเต็มกระเบล เอาเรื่องนะครับ อะไรต่อไหมเอ่ย โอ้โห ก็เป็นเกมซอมบี้นะครับ ทุกคนนะ ของค่าย PG นะครับ อ่ะ โอเค big win นะครับนะ จบกันไม่เท่าไหร่800นะครับผมเอาเรื่อง อ่ะ มาดูกันนะครับผมหมุนสุดท้าย โอเควายมาต่อนะฮะ สวย โอเคไหลแพงๆมาหน่อยเถอะ บักปอบ โอเค ได้อยู่นะครับ อ่ะ โอเคทุกคนนะ ก็เกมซอมบี้นะครับ15 free game เออ โอเคนะ15 free game นะครับ ก็3นาทีกว่านะครับนะ ถือว่าจวดๆกันอยู่นะครับ ก็ซื้อ bet 10ไปแค่เท่าไหร่ว่า750นะครับ750เราได้มา1,800 750ได้1,800นี่ผมไม่ไปต่อนะ ผมบอกก่อนนะกำไร1,000ก็ดีกว่าโลนนะครับนะ ฝากไว้คิดบ๊ายบายครับผม